ลำปางครับ ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข 35 นะครับ บีพี โคมลอยนะครับ เตรียมตั๋วพร้อมเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นก่อนนะครับ ระวังจะเป๋นลมเป๋นแล้งเอานะครับ ลูกตี้ 35 นะครับ บีพี โคมลอยเชียงใหม่นะครับ พร้อมแล้วครับ
ผมว่าเป๋นลมคือขุนเดชนั่นนะ เจื้อผมเถอะ นี่นะ
แต่อาจจะมีคาถาอยู่ยงคงกระพันครับ
ไปเล่นน้ำมาหมู ขุนเดชเอาอะ ไหน โอ้ มาแล้วเฮ้ย โอ้ อี้กะ มาลำดับหน่อยนะ ขุนเดช
ไปแล้วครับ
ไอ้แกนี้อย่ามาห้าวแต่ว่า ปะ ปะฮะ ไปเขาสาว แล้วไปกินมันสักหน่อย เฮ้ย ปะ เดี๋ยวให้ห้าเดี๋ยว เอา เอา ไปอยู่ห้อง อยู่ห้อง บ่ต้องรอ เดี๋ยวเจ้าของมันเนี่ย เก้าหูขวานี่ไง บ่ต้องหันนะ
ลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข 36 นะครับ ลักปัดโคมลอยเตรียมตั๋วได้เลยนะครับ
ว่าวดี ลูกเล่นบ่ดีนะครับ แก่นนี้ก็เปิ้นจะแก้มาอย่างไร
อีสานนี่เปิ้นมีฮีตประเพณีนี่จะใดพ่องครับ จ้วยอธิบายความฮู้หื้อ